สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยได้ยินเรื่องของอาหาร GMO แล้วบางคนนะครับไปเคยได้ยินมาว่าอาหาร GMO นั้นสามารถทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติได้ เกิดเนื้องอกได้ เป็นโรคตับไตโรคหัวใจ โรคสมองที่มันมีปัญหา โรคภูมิแพ้ชนิดแปลกๆขึ้นมานะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันมีความจริงเท็จประการใด อันตรายจริงหรือไม่ แล้วอาหาร GMO เนี่ยมันคืออะไร มันไปทำอะไรกันแน่ในร่างกายเรา และเราไปทำอะไรกับอาหารมันถึงกลายไปเป็น GMO วันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ GMO เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า genetically modified organism นะครับ แปลว่าเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม ของสิ่งมีชีวิตนะฮะ สิ่งมีชีวิตที่ถูกมนุษย์เปลี่ยนแปลงพันธุกรรม นะฟังดูแล้วเอ๊ะมันน่าตกใจ เรากำลังสร้างสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ชนิดใหม่ขึ้นมาบนโลกนี้หรือเปล่านะครับอ่าส่วนหนึ่งก็ใช่ครับ แต่แต่เลยนะครับ ผมต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่า เราทำไมต้องทำอาหาร GMO ขึ้นมา ต้องบอกอย่างนี้ครับ GMO เนี่ยไม่ใช่เฉพาะกับอาหารเท่านั้นนะครับ มันสามารถใช้กับชนิดหรือสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นที่ไม่ใช่เป็นอาหารของมนุษย์ก็ได้ครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ถ้าเป็นในกรณีของอาหาร สมมุติว่าเราเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของถั่วเหลือง ที่ทำให้มันสามารถโตเร็ว มีสารอาหารที่สูง ครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็ไม่โดนแมลงกินไป คุณคิดว่ามันจะดีไหมครับ แน่นอนว่าผลผลิตมันก็ต้องดีกว่าชนิดที่มันโดนแมลงกินไปได้ ไอ้พวกนั้นก็จะต้องไปฉีดยาฆ่าแมลงก็เกิดสารตกค้างทำให้เราต้องมาเป็นกังวลอีกนะครับ ถ้าถั่วเหลืองเนี่ยมันต่อต้านแมลงได้ มันก็น่าจะดี แล้วก็ถ้าถั่วเหลืองเนี่ยมันสามารถที่จะมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมาก เออ มันก็น่าจะดีนะ นี่คือเป็นกรณีที่เราจำเป็นจะต้องทำ GMO หรือสมมุติว่าเราต้องการทำให้ เชื้อโรคบางอย่างเนี่ยมันผลิต สารที่เราต้องการให้กับเรานะ อันนี้ใช้ในอุตสาหกรรมยาเลย เช่น เราต้องการให้ตัวเชื้อโรคตัวหนึ่งชื่อว่า อี โคไล เนี่ยมันผลิต ตัวโปรตีนที่เราต้องการในการเอาไปทำยาหรือเอาไปทำอะไรสักอย่าง เราก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของแบคทีเรียตัวนี้เพื่อให้มันสร้างในสิ่งที่เราต้องการนะ หรือบางอย่างเราต้องการเพิ่มผลผลิตอ่าเช่นคอตตอนเนี่ยเราต้องการเพิ่มผลผลิตจากมันให้มันเยอะๆ เราก็ไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมันทำให้มันโตได้ดี แล้วก็เพิ่มปริมาณคอตตอนที่มันผลิตให้เราแบบนี้เป็นต้น นะหรือชนิดที่เป็นสัตว์นะฮะสมมุติว่าคุณเลี้ยงปลาอยู่ตัวนึงเนี่ยอยากจะให้มันออกไข่ตลอดเวลานะครับอยากจะให้มันตัวโตๆนะครับเราจะได้มีของกินกันเยอะๆนะฮะทำให้มันต้านทานความร้อนความหนาวได้ แล้วก็ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนพันธุกรรมของมันได้ เล่ามาถึงตรงนี้บางคนก็จะเริ่มเห็นประโยชน์แล้ว เออว่ะมันก็น่าจะดีนะแต่ว่ามันก็ยังกังวลอยู่ดีว่าเฮ้ยมันไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมันเนี่ยเป็นการที่เรากำลังทำตัวเป็นพระเจ้าเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้หรือเปล่า ผมก็ต้องบอกคุณอย่างนี้ครับ GMO เนี่ยเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ อ่าบางคนอาจจะคิดตามผมรู้เรื่องว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นได้แต่บางคนอาจจะงงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องบอกอย่างนี้ครับ GMO ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นจากการผสมข้ามสายพันธุ์ต่างๆนะครับ อ่าง่ายๆเลยม้าผสมกับลาออกมาเป็นล่ออันนี้ก็คือ GMO นะครับ เพราะปกติม้ามันควรจะผสมกันกับม้าล่อไม่ควรจะเกิดขึ้นมาควรจะต้องเป็นลาผสมพันธุ์กับลาแต่คุณเอาม้ากับลามาผสมกันเกิดเป็นล่ออันนี้ก็เป็น GMO เหมือนกัน นะคุณไปเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของมัน แล้วก็การที่คุณผสมพันธุ์ ดอกไม้ ผลไม้ชนิดต่างๆเพื่อสร้างพันธุ์ที่มันดีขึ้นมาอย่างเช่นผสมพันธุ์ให้ทุเรียนมันลูกออกมาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับหรือคุณทำพันธุ์ข้าวใหม่นะให้ข้าวเนี่ยมันสวยมันหอมมันให้ผลผลิตเยอะนะครับทนแล้งทนฝนได้ดี นี่ก็คือการทำ GMO นะครับ แต่การทำ GMO ที่คุณทำเองโดยการเอา ของทุกอย่างมาผสมกันนะครับมันมีข้อเสีย อยู่หลักๆสองข้อเลย ข้อแรก มันใช้เวลานานมากกว่าคุณจะได้พันธุ์ที่คุณต้องการขึ้นมานะคุณอาจจะต้องผสมเป็นสิบ สิบครั้งเป็นร้อยครั้งนะครับกว่าคุณจะได้หนึ่งครั้งที่มันออกมาในสิ่งที่คุณต้องการ และไม่ใช่แค่นั้นครับ เวลาคุณผสมข้ามสายพันธุ์หลายๆอันเช่นเอาข้าวมาผสมกันเองเอาทุเรียนมาผสมกันเองข้ามไปข้ามมาเพื่อที่จะให้ผลผลิตที่คุณต้องการอ่ะบางทีมันมีผลเสียตามมาด้วยนะครับเช่นสมมติว่ายีนตัวหนึ่งนะครับในทุเรียนอันนี้มันทำให้มีทุเรียนที่ขนาดใหญ่และกลิ่นเฉพาะตัวนะครับคุณผสมข้ามมาแล้วมันได้ยีนตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วโอเคทุเรียนของคุณอันใหม่ที่ผสมมาได้แล้วมันใหญ่นะครับมันมีกลิ่นเฉพาะตัวที่เราต้องการแต่ คุณอย่าลืมนะครับการผสมข้ามพันธุ์อย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่า ดี เอ็น เอ หรือยีนตัวนั้นมันส่งมาได้ตัวเดียวมันอาจจะมียีนตัวอื่นที่คุณไม่ต้องการก็ได้เช่นมันอาจจะส่งยีนที่ทำให้มันเน่าง่ายมานะครับโอเคลูกใหญ่จริงแต่มันเน่าง่ายหรือบางทีอาจจะส่งยีนแปลกประหลาดขึ้นมาทำให้ลักษณะผลของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ดกเท่าที่ควรก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เลยต้องมีการเดาสุ่มเยอะแยะไปหมดในทางที่คุณจะสร้างไอ้ของพวกนี้ขึ้นมาเองนะฮะ ใช้เวลานานบางทีเป็นสิบ สิบปีเลยกว่าจะได้ขึ้นมา หนึ่งพัน ที่คุณต้องการแล้วบางทีได้มาก็มีผลเสียที่มันเกิดจากการผสมพวกนี้ซึ่งคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับนั่นคือปัญหา ทีนี้มนุษย์เราเนี่ยก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้เฮ้ยฉันไม่อยากจะรอสิบปีแล้วว่ะฉันอยากจะทำให้ได้ตอนนี้เลยนะฮะรวมทั้งเราก็อยากจะได้เฉพาะ ยีนที่มันเป็นยีนที่เราต้องการตัวที่ดีๆเท่านั้นนะ ก็เลยเกิดการทำ GMO ขึ้นมานะ ทีนี้เมื่อเราพูดถึง GMO เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่ายีนคืออะไรก่อนนะฮะ ยีนคืออะไร ดี เอ็น เอ คืออะไรนะครับแล้วมันจะมีคำว่า gene editing กับ อ่าเรื่องของ genetic engineering สองอย่างไม่เหมือนกันเลยนะครับขอเริ่มต้นด้วยเรื่อง ดี เอ็น เอ ก่อนคืออะไรนะครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยคือรหัสพันธุกรรมของมนุษย์นะครับมันจะเป็นสายเกลียวคู่นะครับพันเป็นเกลียวยาวๆเลยบางคนจะเคยเห็นรูปนะครับแล้วในแต่ละเกลียวเนี่ยมันจะเหมือนเป็นขั้นบันไดขั้นบันไดแต่ละขั้นเนี่ยก็คือเป็น โมเลกุลที่เป็นเบสนะมาต่อกันนะครับเราจะเรียกว่า base pair นะครับมันจะต่อเป็นคู่ๆไปเรื่อยเป็นสายยาวๆเลย ไอ้ ดี เอ็น เอ สายยาวๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไปดูมันจะมี ดี เอ็น เอ บางช่วงนะครับที่ทำหน้าที่ในการ เอาเป็นเป็นต้นแบบและให้ร่างกายเราผลิตโปรตีนนะครับ ดี เอ็น เอ สายยาวๆเนี่ยช่วงหนึ่งของมันที่ทำหน้าที่ผลิตโปรตีนหนึ่งตัวเราจะเรียกว่ายีน นะครับมันจะผลิตอะไรก็ไม่รู้แหละบางทียีนตัวนี้ก็ไม่แสดงเอาไม่แสดงออก บางทีมันก็แสดงออกนะครับแต่ถ้ามันแสดงออกตรงนี้เราจะเรียกว่ายีนที่มันเอาไปใช้ในการอ่านผลออกมานะครับเช่นถ้าเราดู ดี เอ็น เอ เป็นสายยาวๆใช่ไหมครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะมีคู่เบสเยอะแยะไปหมดเลย บางทีคู่เบสรวมไปเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับไอ้ทั้งหมดเนี่ยอาจจะกลายไปเป็นยีนตัวหนึ่งนะครับบางตัว ดี เอ็น เอ สายยาวมากๆเลยกว่าจะเป็นยีนหนึ่งตัวบางยีนก็สายสั้นๆเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเกิดคุณไปเปลี่ยนแปลงเบสเพียงตัวเดียวในยีนเนี่ยอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้หรืออาจจะเกิดการกลายพันธุ์ของยีนตัวนั้นก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณเอา ดี เอ็น เอ ทั้งอัน มาเลือกเฉพาะยีนที่คุณต้องการเนี่ยคุณก็จะได้ลักษณะที่คุณต้องการเช่น ยีนตัวนี้ควบคุมโปรตีนในการทำให้ตัวทุเรียนมันใหญ่ขึ้นคุณก็เลือกเฉพาะตัวนี้ตัดแล้วไปต่อกับไอ้ทุเรียนอีกพันหนึ่งซึ่งคุณต้องการก็ได้นะครับนี่คือเป็นเรื่องของยีนกับ ดี เอ็น เอ นะแตกต่างกันตรงนี้ ทีนี้ คำว่า genetic engineering ซึ่งเราใช้ในการทำ GMO เนี่ยคืออะไรนะครับเราเป็นการเลือกเฉพาะยีนที่เราต้องการนั่นแหละครับและเอาตัดไปไว้ใน สิ่งมีชีวิตอีกอย่างหนึ่งซึ่งคุณต้องการนี่คือการทำ genetic engineering ในตอนนี้ แต่บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า genome editing นะครับ genome editing เนี่ยมันเป็นขั้นสุดยอดของ genetic engineering อีกทีหนึ่งครับคือเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ายีนเนี่ยประกอบไปด้วยคู่เบสแบบมหาศาลของ ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับคุณตัดไปทั้งยวงนะฮะแต่การตัดเนี่ย คุณอาจจะไม่แม่นมากสมมติว่าคุณต้องการแก้ไขเบสเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยคุณใช้วิธีนี้ไม่ได้เพราะมันตัดทีเดียวเยอะๆนะครับคุณต้องใช้วิธี genome editing ซึ่งเปลี่ยนเบสเพียงแค่ตัวเดียวได้ซึ่งอันเนี้ย เราไม่ได้เอามาใช้ในกรณีของ อาหาร GMO นะครับเพราะว่ามันยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากแล้วเรายังไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับอ่ะนี่คือเรื่องของ GMO Genetic Engineering นะครับแล้วก็ Genome Editing แตกต่างกันตรงนี้ ไม่เพียงแค่อาหารนะครับมันมีการใช้ในมนุษย์ด้วยก็คือในโรคบางโรคเช่นโรค sickle cell นะครับโรคที่มันมีความผิดปกติทางยีนถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงยีน เราสามารถทำให้โรคบางโรคมันหายได้ แปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ไหมครับ คุณกำลังทำมนุษย์ GMO อยู่ครับ GMO ยังไงคุณเกิดมาเนี่ยคุณมีโรคโรคหนึ่งที่มันรักษาไม่หายแต่มันเป็นเพราะยีนตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย คุณสามารถใช้วิธีในการตัดยีนตัวนั้นทิ้งไปแล้วเอายีนที่มันดีใส่เข้าไปใหม่ทำให้คุณเกิดเป็น GMO นะมนุษย์ GMO แต่เป็น GMO ที่กลับมาเป็น ปกติได้นะครับคือคุณเกิดมาผิดปกติคุณใช้วิธี GMO คุณกลับกลายเป็นมนุษย์ปกติได้นะครับตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับแล้วก็มีบางกรณีสำเร็จแล้วด้วย เรื่องของอาหาร GMO เนี่ย หรือเรื่องของสิ่งมีชีวิต GMO ทั้งหมดที่เราพูดกันมานะครับมันก็มีที่มาที่ไปอย่างนี้นั่นเอง ทีนี้บางคนอาจจะไม่เคยทราบผมขอเล่าเป็นเกร็ดนิดนึงแล้วกันนะครับว่าอาหารผลไม้หรือผักชนิดแรกที่เป็น GMO ที่ออกมาใช้ในโลกนี้คือมะเขือเทศครับมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมะเขือเทศที่ชื่อว่า Flavor Saver นะครับ Tomato นะครับ Flavor Saver Tomato คือเขาต้องการทำให้ไอ้ตัวมะเขือเทศเนี่ย มันมีเปลือกที่แข็งหนามากขึ้นเพื่อที่จะได้ทนทานต่อการเน่าเสียการที่วางไว้นานๆมันจะได้ไม่นิ่มไม่เน่าเสียนะครับถ้าเกิดว่าเปลือกมันแข็งมันก็จะไม่นิ่มแล้วก็ไม่เกิดการเน่าเสียก็เลยเป็นชนิดแรกที่ออกมาใช้ในโลกปัจจุบันนี้ แล้วก็ GMO สัตว์ชนิดแรกที่เราเอามากินกันก็คือปลาแซลมอน นะครับปลาแซลมอนที่เรียกว่า Aqua Advantage นะครับ Aqua Advantage เนี่ยจะเป็นแซลมอนชนิดแรกที่มีการใช้การทำ GMO เพราะว่าเขาต้องการให้แซลมอนเนี่ยมันโตตลอดเวลาไม่ใช่โตเป็นช่วงๆหมายความว่าไอ้ช่วงช่วงหน้าบางหน้าเนี่ยแซลมอนมันจะไม่ค่อยโตนะครับแต่ไอเนี่ยพอมันเปลี่ยนแปลงแล้วมันโตได้ตลอดเวลา มาถึงคำถามสำคัญละ ที่คุณไปได้ยินมาว่า ไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยเวลาคุณกินเข้าไปแล้วคุณจะเกิดมะเร็งบางคนบอกว่าเป็นออทิซึมสเปกตรัมเหมือนคุณมีปัญหาทางด้านของสมองทางด้านจิตใจหรือเปล่าทำให้เป็นมะเร็งทำให้เป็นภูมิแพ้ทำให้เป็นโรคซีลิแอคทำให้เป็นโรคต่างๆกับร่างกายมันจริงอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับด้วยหลักฐานในปัจจุบันทั้งหมดเนี่ยยังไม่พบว่าเกิดปัญหาอย่างนั้นขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มีการศึกษามาตั้งแต่ประมาณสักปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งก็นานพอสมควรแล้วที่จะสามารถตอบอะไรได้นะครับ มีการศึกษาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับที่อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแรกๆที่เอาอาหารกลุ่ม GMO มาใช้เขาก็สงสัยเหมือนกันว่าระยะยาวเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับเขาก็เลยเอาประเทศตัวเองเนี่ยคืออเมริกาเนี่ยไปเทียบกับประเทศอื่นซึ่งไม่ค่อยใช้สารอาหาร GMO นั่นก็คือประเทศแถบยุโรปตะวันตกแล้วก็ที่อังกฤษซึ่งสองกลุ่มนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ GMO แต่อเมริกาเนี่ยใช้ GMO เยอะแล้วก็ก็เทียบดูกันเลยครับว่ามันมีโรคอะไรแปลกประหลาดซึ่งแตกต่างกันระหว่างสองพื้นที่นี้ไหมนะครับคือเขาดูไปถึงอดีตเลยตั้งแต่ก่อนมีอาหาร GMO นะครับแล้วก็หลังมีอาหาร GMO เขาพบว่าสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยระหว่างประเทศที่กินอาหาร GMO เยอะอย่างเช่นอเมริกากับอังกฤษแล้วก็ประเทศทางยุโรปตะวันตกนะครับอันนี้คือไม่แตกต่างกันเลย นะเราฟังดูแล้วเออมันก็สบายขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังติดใจอยู่ว่า เฮ้ยแล้วมันจริงเหรอที่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่ามันมีกรณีหนึ่งผมไม่รู้คุณเคยได้ยินหรือเปล่านะครับเป็นกรณีที่เรียกว่า Brazilian Nuts Case นะครับคือถั่วบราซิเลียนถั่วบราซิลนี่แหละฮะเขาจะมีการพยายามตัดต่อพันธุกรรมของถั่วบราซิลเข้าไปไว้ในถั่วเหลืองนะครับแต่ สิ่งที่เขาเจอก็คือมันสามารถทำให้เกิดภูมิแพ้ต่อถั่วบราซิลได้นะครับแล้วก็งานชิ้นนี้เนี่ย ถูกล้มไปไม่ได้ถูกเอาออกมาสู่สาธารณชนไม่ได้เอามาขายนะครับคือเขาจับได้ก่อนนะครับเขาตรวจเจอนี้ก่อนแล้วก็ล้มเลิกไปก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ไอ้การที่คุณไปข้ามสายพันธุ์บางทีมันทำให้เกิดภูมิแพ้หรือทำให้เกิดโรคได้จริงๆนะครับแต่ในกรณีคุณตรวจเจอก่อนแล้วคุณก็เลยล้มเลิกโครงการไป คำถามคือและไอ้โครงการอื่นๆที่ทำออกมาทั้งหมดเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมปรากฏว่าตอนนี้ยังไม่เจอปัญหาอะไรสักข้อที่มันทำให้เกิดเป็นมะเร็งทำให้เป็นภูมิแพ้หรืออะไรต่างๆที่คนอื่นเขาพยายามพูดขึ้นมานะฮะและแน่นอนว่าจะมีบางคนไม่เห็นด้วย ทีนี้ทางรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยเขาก็มีมาตรการขึ้นมาดูแลในส่วนนี้คือทุกๆอย่างที่เป็น GMO จะต้องมีการจดทะเบียนนะครับว่าเป็นอาหาร GMO หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีวิธีในการพิจารณาหลายอย่างมากเลยอย่างแรกนะครับเขาต้องพิจารณาอาหารกลุ่มเดียวกันที่เป็น GMO กับไม่ใช่ GMO เช่นสมมุติคุณเอาถั่วเหลือง GMO คุณก็ต้องเอาถั่วเหลือง GMO มาเทียบกับถั่วเหลืองที่ไม่ใช่ GMO ดูซิว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองที่เขาทดสอบก็คือปริมาณสารอาหารต่างๆที่อยู่ใน GMO Food เหล่านั้นดูซิว่ามันมีมากมีน้อย อันที่สามก็คือเขาจะดูสารก่อภูมิแพ้และสารพิษต่างๆนะครับสารพิษเขาก็จะไปเทียบกับ ชนิดที่ไม่ใช่ GMO ด้วยนะครับเทียบดูซิว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหมนะฮะแล้วก็เทียบว่ามันเกิดสารภูมิแพ้ชนิดใหม่ขึ้นมาไหมเขาปรากฏว่าทุกๆอย่างที่จดทะเบียนกับทาง FDA เนี่ยก็ไม่พบอะไรที่มันผิดปกติเลยนะครับ มีสารอาหารมากกว่าปกติเสียด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีสารพิษไม่ได้มีสารก่อภูมิแพ้ที่มันมากกว่าปกติแล้วก็ ไม่ได้เจออันตรายอะไรที่มันมากไปกว่าอาหารกลุ่มที่ไม่ใช่ GMO เลยนะครับดังนั้นมีการควบคุมที่ค่อนข้างรัดกุมขนาดนี้ เวลามีการคัด คัดกรองต่างๆที่มันรัดกุมมากๆแบบนี้ก็ทำให้อย่างน้อยคนที่ฟังดูแล้วเออมันสบายใจได้นะครับ ทีนี้สำหรับตัวผมเนี่ยผมอ่านมาทั้งหมดเรื่องพวกนี้ผมก็เลยคิดเลยนะฮะว่า เออจริงๆเราไม่ควรจะต้องไปกังวลใจเพราะถ้าเรากังวลใจเรื่อง GMO นะครับคุณน่าจะมีการกังวลอย่างเงี้ยมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลแล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม พวกคุณเนี่ยสมัยอดีตเนี่ยก็เคยมีคนผสมต้นไม้ใช่ไหมฮะผสมพันธุ์ต้นไม้ผสมพันธุ์อาหารผสมข้ามสายพันธุ์นะครับแล้วนั่นแหละครับคุณน่าจะกังวลตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะว่าคุณกำลังสร้างสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ตั้งแต่ ในอดีตตั้งด้วยตัวคุณเองนะด้วยน้ำมือมนุษย์เองทั้งๆที่ยังไม่ได้ใช้วิธีในการไปตัดแต่งยีนอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ ถ้าคุณกังวลคุณก็ต้องกังวลตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมากังวลเอาตอนนี้นะ สิ่งที่เราทำในตอนนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เร็วกว่าสมัยก่อนแล้วที่สำคัญคุณเลือกได้ คุณเลือกได้ว่าคุณจะเปลี่ยนยีนตัวไหนนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำ GMO เนี่ยคุณรู้เลยว่าโอเคมันมียีนอยู่สี่ตัวเราต้องการตัวที่หนึ่งไอ้สามตัวเนี้ยมันเป็นยีนที่มันมีปัญหาเราไม่เอาเราก็ทำการเลือกเอายีนตัวที่มันดีมาใช้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปทำการผสมข้ามสายพันธุ์เอาเองมันมียีนสี่ตัวมันอาจจะถ่ายทอดมาทีเดียวสี่ตัวรวดเลยโอเคได้ข้อดีข้อที่หนึ่งไปแต่ข้อเสียสามข้อคุณจะติดมาด้วย นะครับหรืออาจจะติดน้อยกว่าสามข้อก็ได้แต่ก็มีโอกาสติดมาแบบนั้นเหมือนกัน นั้นจะสังเกตว่าวิธีการทำ GMO เนี่ยมันเป็นวิธีในการควบคุมที่ค่อนข้างที่จะดีเร็วได้ผลนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าคุณต้องการหรือไม่ต้องการอะไรแถมมันยังมีวิธีในการตรวจสอบอย่างชัดเจนมีการขึ้นทะเบียนอย่างชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ที่สำคัญคือเราไม่ได้เจอว่ามันมีปัญหาอะไรที่มามากกว่าปกติแต่อย่างใด นะฮะ อย่างไรก็ตามพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็คงจะบอกว่าแต่ฉันก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีนั่นแหละถ้าถามผมนะครับตัวผมเองเนี่ยก็คือไม่ได้สนใจว่าอาหารอะไรมี GMO ไม่ GMO ผมก็กินนะครับเพราะว่าผมมั่นใจในตัวข้อมูลที่ศึกษามา แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับอาหาร GMO ไม่เป็นไรครับนะไม่เป็นไรเลยมันเป็นสิทธิของคุณที่จะไม่เห็นด้วยแล้วก็จะเลือกที่จะไม่ทานนะฮะก็ไม่จำเป็นจะต้องทานนะครับแล้วก็มีวิธีในการสังเกตง่ายๆเพราะว่าอาหารหลายๆอย่างก็จะเขียนแปะไว้ว่าอาหารนี้เป็นอาหารกลุ่ม non GMO คุณก็สามารถเลือกรับประทานอาหารเหล่านั้นได้แต่ถ้าถามผมผมไม่คิดว่ามันจะเกิดอันตรายขึ้นแต่อย่างใดนี่เราก็ศึกษามาตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็นานมากพอสมควรแล้วนะฮะกำลังจะยี่สิบห้าปีเอ่อกำลังจะสามสิบห้าปีเร็วๆนี้แล้วดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับโอเควันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ